ก็สวัสดีครับวันนี้รายการ Steep Family นะฮะวันนี้อยู่ไหมครับพิกเซลมอนหรือไหมครับโปเกมอนอยู่ที่ part 57แล้วนะครับผมวันนี้เราจะเล่นไหมครับพี่กิน พี่แบบอะไรของงูเนี่ย ไอ้เชี่ยอันนี้ นอนนะแอบ
<laughs>
แอบแอบ แอบ
หลับเลย
ตาย ตายเลย
หลับไปเลย
โอเคครับวันนี้อยู่กับพี่หนึ่ง iNno Cence แล้วอยู่พี่วอมไนทีแล้วอยู่พี่กินสลังยาวนะฮะวันนี้เราไม่ได้เป็นคาพิเซมอนนะครับขอโทษนะครับ part ที่แล้วที่ผมเสกคือผมม่วงจริงๆโอ้โห cast ไม่ครับมา50 กว่า part แล้วก็มีเหนื่อยมั่งเป็นเรื่องธรรมดานะก็มีการทรงการเสกมั่งก็ขออภัยนะฮะ
อืม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีพี่ ย้ายบ้านไหม
ย้ายบ้านก็ได้ฮะ
เนี่ย
เห็นจะย้ายหลายรอบแล้ว
บ้านเราไปย้ายบ้านดีกว่าเราจะเอาอะไรมั่ง
มามา ถนัดเลยเรื่องสร้างบ้าน
โอ้โหเรื่องสบายเลยพี่อะ
อ่า
เห็น
เราจะย้ายไปที่ไหนกันดีครับ
ไปหิมะ
ตอนนี้
ดีไหม
ไปหินมั่งเพราะเก็บของที่จำเป็นไปกันก่อนไหม เอาที่จำเป็นที่สุด
อะไรบ้าง กระเป๋า ต้องมีกระเป๋าไม่งั้นจะได้ใส่ของเพิ่มได้
กระเป๋า
ไม่ใช่เกม วอซีอะไร
ตอนนี้พี่เขาจะไม่ค่อยพูดมากนะพี่แกจะเริ่มปวดหัวนะฮะ
<laughs> ยังเผาไม่เสร็จเลยของผมเนี่ยตรงเนี้ย
ที่เผาอะไรไว้
เดี๋ยวค่อยมาเอาได้พี่เดี๋ยวเราไปหาตั้งที่ตั้งรกรากกันก่อนเดี๋ยวพี่
เนี่ย
เอาออกได้ไหมเอาออกเลยนะ
เอาออกอยู่
พี่ครับ กด save กด save เนี่ยกด X นะฮะ กดตัว M นะพี่เพื่อ กดตัว C เพื่อ save จุด point นี่คือบ้านของเรานะครับตัว C เนี่ย
อืม
ว่าอีกกี่เมตรถึงบ้านเรากดตัว C ฮะ
อ๋อ อ๋อ save ไว้แล้วฮะ
นั่นแหละคือ save บ้านละโอเคบ้านนั้นจะไปงูดีกว่าครับ
อ๋อ
ไปเราจะไปตามล่าหาบ้านใหม่กันพี่
จะเดินไปใช่ไหม
พี่จะ มีใครบินได้ไหมบิน
ไม่ save ได้ไหม
ได้หมดทุกตัวเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
บินได้บินได้
ผมบินได้
บินไม่ได้
เอา
อินโนเซนต์บินไม่ได้คนเดียว
พี่หนึ่งกากจุงว่ะ
โอ้
นั่นไง
หนึ่งอะ
เจ็บยังไม่มีตัวไหนบินได้เลยนะในเนี้ยที่มีอยู่
ผมมี ไฟล์ไอเนี่ย
ไฟก้อนเหรอ
ไฟล์ก้อนใช่แต่มันยังไม่ได้ล่างไม่พัฒนาเลย มีใครมีตัวบินบ้างอะ
มีใคร
มี
มีลิซาดอน
ไม่ยืมบ้าง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
มีตัวเดียวอ่ะพี่เดี๋ยวเราต้องหาไอพี่ฮะ
เดินไปแล้วกันเดินแล้วก็
ตกลง
เดินไปได้ไหม
หาไปพลาง
พี่หนึ่งนี่เป็นตัวถ่วงมากเลยพี่หนึ่งรู้ปะ
ตัว
โอ้โห โอ้ยเจ็บจุง
ป่าอย่าเลยนะฮะอย่าจะดันนี่ย้ายบ้านเพราะรู้สึกว่าโปเกมอนตำนานมันเกิด แค่กับมิวอะตรงเนี้ยก็จับได้แค่
แถว
ใช่พี่
แถวนี้มันซ้ำแล้วอ่ะ
เอาตรง
มันจับจนจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่50 พาแล้วเนี่ย ป่า
เออ
ตัวไหนมันบินได้มั่งจับจับให้มั่ง
ก็มีไฟก้อนนะพี่เต็มที่ฮะ
มีพี่จอร์ดอะตัวหนึ่งแต่ยังไม่กลายร่างเลย
ใช่ ต้องการร่างขั้นสุดท้ายอะ
บีชาร์ปบีชาร์ป
หึ
อ่ะอันนั้นมันอะไรวะบีชาร์ป
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวก็เจอเองนะพี่อะเดินเถอะ
เดินไปจับไปดีไหม
อยากจะไปเช็คจุดเผาป่าจริงเลยแม่งรกที่หาย
เราจะเผาป่าเลย
เผาแม่งให้หมดเลยพี่
โอ้โหเดี๋ยวลามปามไปนู่นนี่นั่นเอา
อุ้ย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 
ไม่
ติด
ไม่มาบ้านซวยครับ
ระวังตำรวจจับ
ทำไมพี่
เผาป่า
เผาป่า
เขาอือหือ
มันผิดกฎหมายใช่ไหมที่จะบอก
ตกลงนี่ตั้งแต่ part แรกเงิน part ท่าเนี่ยเราตัดไม้ไม่ไปฟ้องกรมป่าไม้บ้างเหรอครับพี่
ตอนนี้เรา มันไม่ใช่ป่าสงวนไม่เป็นไร
ไม่พี่แตกมั้งว่าวะเนี่ย
ไม่แตกก็ไม่ดีขึ้นนะพี่
อ๋อเปลี่ยนไม้ใหม่ฮะ
สวัสดี
เปลี่ยนไม้ใหม่นะไม้เก่านี่พี่ว่าเป็นคนที่แบบเบื่อของเก่าแล้วเปลี่ยนทิ้งอะไรเงี้ยอย่าไปใครอย่าไปคบกับพี่เขานะครับ
อะไร อ่า ประมาณนั้นละถุยไม่ใช่
<laughs>
เบื่ออะไรง่าย
ของผมเป็นชอบ ของผมของเดิมๆนะฮะ
อืม
ๆนี่จะบอกใครหรือเปล่า
นั่นไงอุ๊ย
<laughs>
ตีทำไม อินโนเซนต์ทำ
ไม่รู้ฮะไม่รู้
ตีตีอะไรยังไม่ได้ตีใครเลย
ไม่รู้อ่ะ
โบ๊ทคงอะตีพี่
พี่วอลเกอร์ เฮ้ยมิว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 เห็นไหม
อ๋อ เอาทำไม
มิว
เห็นแล้ว
มิว
เห็นนะ
เฮ้ยโปเกมอนตำนานไม่เห็นไม่ตกใจกันเลยเหรอ
ไม่
ไม่อะ
เห็นมันหลาย part แล้วนะ เห็นมันหลาย
<laughs>
part แล้ว
เห็นจนเอือมละ
พี่ไม่ตกใจ
เอาไปไหนกันแล้ววะ
เห็นทุก
ไอ้ตัว
หนึ่ง
วัน
นี้ตัวอะไรอะ
หนึ่ง หนึ่งพี่พวกพี่ตกใจกันหน่อยก็ดีนะครับโปเกมอนแล้ว
แล้วเขา
โอ้
โอ้โหน่ากลัวจุงเบย
ไม่รู้เหรอ โอ้ยสุดยอดเลยอะไม่เคยเจอเลยนะโอ้โห
ควรเลิกเสแสร้งเถอะ
พอ
เสแสร้งจริงๆแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ยเดินไม่รอกันเลยเอาไปไหนแล้ว
<laughs>
โอเคจับมือเดี๋ยวฮะ
ตามสันหลังโยอยู่ค่ะสันหลังโยถือดอกไม้เอยไม่ใช่ถือต้นไม้
เอ็มบอล
อยู่กับโบ๊ทตรงเนี่ย
มาถ้าได้ตัวนี้นะฮะได้ตัวนี้มาก็คือแบบเทพเลยนะพี่สามารถฆ่าโปเกมอนได้เกือบทุกตัวนะเกือบทุกตัว
นี่
ไปแล้วครับหนึ่งคัน
เฮ้ยหนู
เรือใครวิ่งผ่านครับเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ใครบ้านใครบ้านพี่กีนะเป็นเรื่องปกตินะฮะ
โอ๊ย ติด
นะฮะ
อีเทธนูอีกแล้ว
ถ้าบ้านพี่บอกก็คือ
ยิ่งเดินเดินปวดหัวอยู่
ถ้าบอกก็คือเครื่องบิน
หุยฮิปโปโปเตมัสหรือเปล่าตรงนั้น
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ตกใจคือว่าทำไมพี่ไม่ตกใจแล้วเจอมีไม่ตกใจกันสักคนเลย แล้วก็ยากด้วย แม่ง
เห็นจนเบื่อแล้วมิว
ไอเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้
เห็นจนไม่ใช่โปเกมอนในตำนานแล้วอะ
แม่ง ฆ่าแม่งทิ้งเลยพี่
อืมฆ่าไปเลยฮะ
ฆ่าทิ้งละ
แม่สองคนนั้นจะอยู่ไหนกัน
เฮ้ยมันหิวเลือดมันหิวเลือดเลย หิวเลือดเหรอ
อ๋อแน่เขาตีโปเกมอนกันอยู่
หิวเลือดเหรอตายวะพี่วะ
นั่นไงตายเลย
ตรงนั้นก็มีบินไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอ
นำเลยครับ
เราก็ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ทำไม
เอ้ย
จริงๆเมือง
โบ๊ทมัน
เดี๋ยวที่หลัง
หิมะมันก็น่าอยู่
เดินเร็ว
พี่เดี๋ยวที่หลังผม
เมืองหิมะก็น่าอยู่นะ
มันมีรองเท้าวิ่งเร็วผมไม่ได้ใส่พี่
อ้าวเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวมันมีนี่นะครับมันเหมือนเป็นจักรยานนะพี่เดี๋ยวผมลงมอดใหม่แบบมอดที่แถบแบบว่าเห็นหัวคนดีกว่าดีว่าได้เห็นพวกเราเหมือนกันว่า
ได้ กิน แล้วใครเขามาสร้างอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อุ้ยเบลสเปล
เอาบ้านเปรมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านเปรม
แม่ก็ไม่ใช่
พี่อยู่ไหนกันอะพี่อยู่ไหนกันนะครับ
คืออะไร
เดินตรงมาเรื่อยๆลองบินมาดิเดี๋ยวก็
อยู่
โอ้ยแล้ว
เจอ
เฮ้ย
สู้ทำไม ใครใช้ให้สู้
อยู่ไหนกันนะ ไม่เจอพี่เลย
บินมาบินมา
ป่าพี่นั้นเราบินแล้วพี่เราไปแล้ว
บิ นตรงมาเรื่อยๆ
นั้นเราบินกันนะ
เสลอมีมอนขวางทางผมอยู่โอ๊ะโอ๊ะ ตายซะเองอะ
โหยมาตรงนี้นี่เจอโปเกมอนใหม่ๆเยอะเลยนะ
วิวไป
อ้าว
ที่หนึ่งไม่เคยเห็น
ใช่ ยิ่งออกไกลยิ่งเจอโปเกมอนใหม่ๆพี่
แล้วขี่ลิซาดอนไป
ปกติอยู่วนอยู่แต่บ้าน
ไม่บอกกล่าว
ตอนนี้นะฮะเราก็ยังอยู่แต่ยังไม่เจอกันนะได้แตกหอละหายแล้วเหี่ยวไปหมดแล้วนะครับ คือตอนนี้เราต้องหาบ้านใหม่อ่ะหาเขตหิมะกันใช่ปะ
เคทิมะเลยฮะเคทิมะเลย
อ่า เย่ไปเราจะไปอยู่บนหิมะ ห
หิมะตอนนี้ไม่เจอยั
ิ
โอ้โอ้ล่วง
งไม่เจ
มะ
ล่วงล่วง
อพวกพี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราแต่กินเดินไม่ตรงแล้วแม่กินเดินเอียงแล้วนะ
ใช่พวกผมไม่เจอพี่
ก็มัน ก็อีกทางมันน้ำทั้งนั้นน่ะไม่ใช่กูเดินไปไหนเลย
ว่ายไปว่ายไป
เฮ้ยนี่มัน
อ๋ออยู่ตรงริมน้ำอยู่ตรงริมน้ำเหรอ
อารอน
ไม่ออกมาแล้ว
อ้าว
อยู่ในป่าอีกแล้ว
ป้าเนี่ยป้าจับตัวเนี่ย
ฮะ
พี่ว่าตอนนี้พี่ว่าป่าแถวนี้มั้ง
บินได้
นี่
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
ไป
ตัวเนี่ยบินได้
พี่ครับถ้าเห็นตัวผมช่วยส่งสัญญาณปี๊ดปี๊ดปี๊ดด้วยนะพี่
เห็นลิซาดอนสองตัวบินผ่านไหม
นี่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 จะจับแล้วนะจับไงวะเนี่ย
ยัง
เดี๋ยว
เขาอยู่ไหนกันวะพี่ว่า
เขาอยู่ไหนกันวะ
จะได้แล้ว
ผมว่าเราไปตั้งหลักที่บ้านก่อนไหม
นี่ไปด้วยแล้วก่อน
พี่จะได้
จับตอนนี้จับโปเกมอนตัวอะไรนะไม่ได้เหรอ
ย้ายบ้านไหมครับยังไม่เจอพี่สักคนเลย
เดี๋ยวดิ
อยู่ไหนกัน <laughs> อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ผมอยู่กับพี่วอสองคนเนี่ย
เดี๋ยวบินขึ้นไป
ตอนนี้จับอยู่จับอยู่จับอยู่มันบินได้เลยเหรอตอนนี้
โอเค
บินได้เลย
แต่น้อย
อ๋อ
ไหนบิน
ฉันก็ได้สุขใจ
บินแล้วบอก
ที่จะเกินใคร
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ยจริงดิ
เฮ้ย
เนี่ยผมเจอหิมะแล้วเนี่ย
ฮะ
เอาไปไหนอะพี่
จับอ่า
เจอหิมะแล้วเนี่ย
เจอ เอาเยอะไหมพี่
เรียกโปเกมอนไงนะ
เต็มเลยอ่ะ
ตัวอาครับ
โอเคแล้วขี่ไงอะ
อย่าตีเดี๋ยวตาย
ขี่ต้องไม่ถืออะไรแล้วกดคลิกขวาที่มัน
กดคลิกขวาอ่ะ
อืม ไปละหนีละ
ผม
ต้องไม่ถืออะไรเลยนะ
เอาเหรอต้องไม่ถืออะไรเลยเหรอเดี๋ยว
ขออภัยนะฮะเล่นโปเกมอนมานานแล้วอยากจะเสกเนื้อกินมากเลยอะแต่ก็กินไม่ได้ผมต้องยอมตายนะเพื่อเอาเลือด
ตุบ
เอือ
เราหล่นมาในป่าแห่งหนึ่งเฮ้ยแถวนี้เปล่าวะ
ไม่ตายด้วย ผมว่าเราไปตั้งหลักกันที่บ้านดีกว่าไหมพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโบอสโบอส
โอเคบินได้แล้ว
สเปคบาบิน
เดินมาหน่อยนึงเนี่ยถึงเขตที่มาแล้วเห็นแล้วนี่ไง
มาแล้วเจอแล้วอ๋อ
พี่ครับ พี่ครับผม
นี่ไงนี่ไง
เจอแล้วเนี่ยพี่วับ
จะหิวตาย
นี่ไงเห็น
ทำ
แล้วเห็นแล้ว
ผมจะหิวตายแล้วครับพี่
อยู่ข้างหลัง
อ้าว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วบังคับไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
กด W ไปหน้ากด spacebar บินหันเมาส์เพื่อเลี้ยว
อ๋อเราอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่ไหนกันเอ่ย
อยู่หิมะเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
หลงแล้ว
กดตัว X มา
บินได้
เห็น
หินม้ากดเห็นม้ากดตัว X ดูแล้วกัน
อ๋อโอเค
ง่ายดี
เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยเนี่ย
ไหนวะ
โปกอ้าว
ดูแล้วไม่เจอ
เราไปไหนแล้วเนี่ย ไหนโปเกมอนเซ็นเตอร์อ้าวพระอาทิตย์ตกดินแล้วตอนนี้
ไหนวะพี่อยู่ไหนกันวะ
อยู่โปเกมอนเซ็นเตอร์
อ่ะ
เขตหิมะอ๋อไม่ใช่ เขตที่นี่มันจะเกิดหรือเปล่ามันเล็กไปวะ
อ๋อโอ้ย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 แหลก
โอ้ยอยู่ใกล้ตันเชียว
ดูเหมือนจะแหลก
นี่ลงมาวัน
มันไม่เล็กนะโบ๊ทมันโคตรเยอะเลย
กดตัว M ดูเลยไอตัว X ดูเลยน่าจะเล็กนะ
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่เล็กนะของพี่ไม่เล็กนะ
โอ้โหผมว่าใกล้บ้านไปด้วยเนี่ยเรื่องดีเงี้ยจะได้แบบไปหาสู่ง่ายๆหน่อย
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
เจอใคร
เจอ green กับไอ center อะไรเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไงโบ๊ทข้างหลังนี่ไงเนี่ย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 หลังคาแดงๆเนี่ย
โอเคได้พี่
เนี่ยบินมาเทียบกับโบ๊ทแล้วน่ะ
เออ
อ๋อโอเคก้านกล้วยมาเลยนะพี่
ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
มันก็ไม่เล็กนะโบ๊ทเนี่ยมันใหญ่นะเนี่ย
เออเนี่ยผมอยู่ตรงนี้น่าจะเกิดมั้งโปเกมอนนี่หินเอ้ยเขตหินม้ามันจะไบโอมอะไรตัวอะไรจะเกิดวะ
เดินลงมาดูดิ
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว แล้วลงไงอ่ะ
กดตัว R
เจออา โอเคเจอพวกพี่แล้ว
เออดีมาก
อย่าตบผมนะเออ
เนี่ยมีเฮียพลังจิตที่ใช้ช้อนตัวนะ
นั่น
พี่ผมตกแค่3บล็อกตายแล้วเนี่ย
พอ
ตกสามบล็อกอ่ะ นี่มันเรา
พอกดไอ้นี่มันก็หลงเลย
ซีนี่หว่า
โอเคนะไปใหม่ไปใหม่
เห็นพระจันทร์ด้วยฮะ
ปิงปิงปิงปอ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 งปิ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 งปองปอง
เอ้ย ไปเข้าโปเกมอนเซ็น อันนี้เรา
ตรงไหนอ่ะ
ไปยึดโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย
จะตั้งบ้านตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
ยึดเลย โปเกมอนเซ็นเตอร์จะได้แบบว่าง่ายๆหน่อยพี่ในการ
งั้นต้อง
เวลาฮิวลงฮิวเลือดไง
กลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหม
ใส่ทำสวนก็ใช้พี่หนึ่งทำสวนมา
อันนี้มันตัวพลังจิตทั้งนั้นน่ะ
บ้านเนี่ยใช้พี่หนึ่ง
เออมันมีตัวอื่นด้วยนี่อ่ะแล้วทำไมบินไม่ขึ้น ติดต้นไม้
โอเคนะฮะก็ตอนนี้เราได้ย้ายบ้านอยู่ตรงเขตหิมะไบโอมหิมะนะก็ไม่ไกลจากบ้านเรานะครับผม
โอ้ยชน
ก็คงจะมีโปเกมอนในตำนานเกิดนะฮะหรือไม่ก็ไม่รู้
ตัดต้นไม้ละไม่รอรีละ
อ้าว
รอ
ตัด
แล้วไปไหน
พี่
กันตรงไหนอะ
กันแล้ววะ
เห็นแล้วบอกผมนะพี่ผม
โปเกมอนเซ็นเตอร์โปเกมอนเซ็นเตอร์
พี่ครับรอบนี้ตายเกิดไกลนะบอกไว้เลย เดี๋ยวผมต้อง set spawn ให้
ต้องบินย้อนใช่ไหมเนี่ยเอาบินไปไหนวะดู เอ้ยลิซาดอนมันเมาอะไรวะ
เจอผมยังวะพี่ผมขับเลยเนี่ย
นี่ อยู่ไหนกันนะขับ
อยู่โป
บังคับไม่เป็นเลย
อยู่โปเกมอนเซ็นเตอร์
มันอยู่ไหนผมว่าอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอโอ้โหเจอนี่เลยโอเคเจอแล้วเจอพี่วอบแล้ว
ตรง
นะไหน
อ้าว
ข้างหลังนะ
ทางงานก็ต้องไปทางโน้นสินะ
ไหนไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมบินขึ้นฟ้ากัน นั่นไงพี่เจอแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนผมว่าเซ็นเตอร์ตรงไหน
เจอพี่
เออแล้วโปเกมอนอยู่ไหนโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหน
เอออยู่ไหนวะ
หาไม่เจอ ทางนู้นหรือเปล่าที่เรา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวบินขึ้นไปรับ
มากันอะ
รับหนึ่งหน่อยดีงงหลงทางแล้วเนี่ย
เจ็บ
เห็น
บังคับยากเหลือเกินนี่ตัวเนี้ย
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไง
ไหนวะ
ไหนวะ
นี่ไงเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยบินอยู่เนี่ย
ไหนอะ ไหนอะ ผมไม่เจอพี่วอบอะ
เห็นใครวิ่งไปวะ
ผมบินอยู่อะแต่ไม่เจอพี่
อ๋อซูแบท บินมาแถวแถว
ไหนวะ โบอสข้างหลังโบอส
ข้างหลังเหรอ
โอ้ยหนูไปทะเลทรายแล้วเนี่ย
ภาพอ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอเคเจอแล้วพี่กินตรงไหนฮะ โอ้โหแม่งกระตุกมากเวลาบินเนี่ย
mark ไว้ดีกว่า
เออเจอ
นี่ไง
โอเค
เจอกันยัง
แล้วป้าอยู่ไหนอะ
เจอแล้วพี่
เพราะทะเลทรายทะลุไปทะเลทรายแล้วอ่ะ
ย้อนกลับมา
เดี๋ยวดึงมาให้พี่
ทำไม
เออดึงมาให้เลย
บินไป
ง่ายดี อุ๊ยอุ๊ยหลังหัก
อ๋อไปหาพี่หนึ่งเฉยเลยเวรกรรม
เอ้า teleport มาหาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหาตัวก่อน
อุ้ยเข้ามาแล้วไฟแม่งติดน่ากลัวจะมัดเลย
คำว่ารัก จะให้เธอมันทิ้งมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ
แล้วไปเอาต้นไม้จากไหนเนี่ยโยน
ทำไมมันแหลกวะ
อยู่ไหนแล้วอ่ะอยู่ตรงน้ำแล้วอ่ะ
โอเค set spawn H E H P P B B B set spawn ดีครับ
เอาเซตได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย
เซตไม่ได้พี่
อ่ะเจอ
งง
อยู่ไหนกันนะมารับหน่อยดิ
มันต้องเซต
โบทวาร์ปมาเลยฮะ
ว้าไปแล้วไงพี่ดึงมาแล้วไงพี่หนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มีบ้านไม้ด้วย
ไหนไม่เห็นเลย
มันเป็นแบบข้างในอ่ะมีคนสร้างไว้อ่ะ
แล้วใครมัน
ดึงพี่หนึ่งมาแล้ว
อ้าว
โยนขึ้นไป
มาแล้ว
โอเค ผมขอเสกเอ้ยไม่ต้องขอเสก
ขอสิ
ขอทำเตียงเอาตอนนะ นอนเลยพี่นอนงี้เลย นอนเลยฮะเอาเป็นเช้าได้ไงวะ เอาไฟเปิดเฮียบ้าน ช่างมีความสุขมากครับพี่ แม่งสดใสนะฮะนอนตรงนี้เลยนะฮะผมขอนอนแล้วกันครับ เตียงใครเตียงมันนะฮะอย่านอนทับนะครับ อ้าวพวกพี่มีเตียงไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มี
โดนหลังคาบ้านเลยพี่
อ๋อ
โดนหลังคาบ้านเลยขนแกะ
ขนแกะเนี่ยเหรอ
หลังคาบ้านอ่ะสีแดงอ่ะโดมาเลยโดมาใช้ก่อนเลยฮะ3 อัน
อ๋อ
หลังคาบ้าน
นี่ไงหลังคาบ้านเนี่ย มีขนแกะออกข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
พี่หนึ่งโอ้โหบ้านมึง
เนี่ย
ไอ้นี่มัน
ไอ้นี่ก็ได้เนี่ยไอ้เนี่ย
เนี่ยพยาบาลนี่ก็นะ
ตาพยาบาลน่ะ
ไม่อยากทำร้ายตาเขาได้มาแล้วสามอันใช่ไหม
โอ้3 อันหลังคาบ้านก็พัง
แล้วเขาไง
ใช้ไม้3 อันพี่
เดี๋ยวครับกล่องไม่มีกล่องถามใช่ไหมเนี่ย
นี่อย่าวางให้แล้วเนี่ยกล่องเนี่ย
ใช้ไม้
เอาเหรอ
ไม้สามอันเหรอโอ้ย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 
ใช่ใช่
แล้วก็ไม้สามอันไหนกล่องครับอยู่ไหน
แล้วทำไม ไม่ใช้อันนี้
โอเค เอาไม้สามอันไว้ข้างล่างเหรอ
ใช่พี่ ไม้แปรรูป
อืม
อ๋อ
แล้วก็ขนแกะ
ถ้ามันไม่เกิดนะ จะฆ่าคนดูให้ดูเลย
จำ ยังไม่ครบนี่หว่า ขาดอันนึง
จะฆ่าท่านผู้ชมทุกท่านนะ ต้องมาสร้างบ้านใหม่อีกแล้ว
อืม
ถอน
เอาอะไรโยนดีวะเนี่ย
อ้าวทำไมมันมีสองเองอะ
มาป้ามาทำให้กันเลยวะ
พี่หนึ่งนี่ไม่ค่อยฉลาดเลย
เออ
ตอบไป
น่ะมันมาสองเองเมื่อกี้ไป เก็บก่อนนะ
เดี๋ยวมันใช้กี่อันแล้วว่าลืม
เฮ้ยนี่มันไม้นี่หว่าชิบหายระวังโยนผิด อืม
พี่ว่าเขาจะเป็นคนเคลียร์หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมเพื่อน
อ๋อเมื่อกี้รู้แล้วทำไมมันมีสองไม่ได้เก็บมา
พี่ว่าครับพี่ว่าจะเป็นคนขุดดินหน้าบ้านเนี่ยพี่
ขุดดินนะ เป็นดิกด้าฮะ
ดิดา พี่ว่าไอ้นี่เว้ยพี่
ป้าเอา
อะไร ไอ้
ป้า
ฮะ
บ้านเราพี่ว่าบ้านเรานี่มันดีอย่างหนึ่งทำไมรู้พี่
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยต้อง
บ้านเราที่ทางเข้าพี่ไม่ต้องเป็นประตูฮะ
เป็นไรครับ
นี่
ออกได้เลยดูดิพี่เห็นปะ
เออมันวางไงนะลืมไม้ไอเตียงเนี่ย
พี่หนึ่งดูประตูบ้านเราดิ
คะ
ดูประตูบ้านเราดิ
วางแนวนอนเหรอหรือยังไง
อ่า โอ้โห ออกอย่างนี้เลยทีเดียว
วางไงวะลืม วางไงวะ
บ้านอย่างนี้มันดีว่ะพี่ประตูออกง่ายเดียว
เอ้ยกรีนทำเตียงให้หน่อย
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าโตแล้วนะ
เดี๋ยว
พี่กีเริ่มมึนแล้วนะครับท่าน
เตียงมัน
พอขนแกะอันนึง
ผู้ชม
เตียงมันวางไงนะ
ฟาง
เตียงกดคลิกครับพี่
ขนแกะสามอิขนแกะสามไม้สาม
ไม้แปรรูปเหรอ แล้วมัน
ถ้าอยู่เขตหิมะก็ดีนะพี่หนึ่งนะ
ไม้วางข้างล่าง3
อืม
วันขนแกะตรงกลาง3 วัน
แล้วก็สร้างบ้านน้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่บ้านน้ำแข็ง
อ๋อ สลับกันนี่เอง
บ้านกระจกอีกครั้งหนึ่ง
นี่ไง
เอ้ยสร้างบ้านน้ำแข็งนี่ว่า
ได้แล้ว
สร้างง่ายเหรอมีเหรอ
แล้วไปโยน
ไอ้บ้านใครบ้านมันดีไหมจะได้ดูคนละมุมมองเอาวะ
ทำไม
เดี๋ยวนะคือสร้างบ้าน
ไม่ได้อัดว่ะ
ไม่ใช่ถึงพี่ว่าของผมไง
สร้างบ้านน้ำแข็งบ้านหิมะทำบ้านหิมะได้ป่ะ
บ้านสร้างไงอะอยากทำมาก
เฮ้ยแบ่งหน้าที่กันไหมผมทำสวนแล้วกันพี่หนึ่งทำฟาร์มข้าวเอาป่ะ
อ่าโอ้ความเข้าเป็นอะไรที่ง่ายมาก
พี่กีไปตัดไม้ฮะ ใช้เงิน
ยับ
จะ
เอา <laughs> บอส ทำไมทำพี่อย่างงี้โอ
พี่นอนยังไว้พี่หนึ่งหิวเลือดไม่ใช่ผม
้
พี่หนึ่งหิว
อ๋อ ข้าวเหรอ
พี่ว่าทำอะไรดีอ่ะพี่ว่าไปตักน้ำไป
บาส
พี่ว่ากลับไปบ้านเก่าพี่ไปเอาของมาไปขนของมาเดี๋ยวพี่
ตักน้ำ โอ้โห ใครจะวิ่งไปวิ่งมาวะนั่น
กินกินเลยได้ไหมเนี่ย แล้วไม่นะ
เช้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หนึ่งกดตัว C เซตจอยแบบนี้ไอ้บินเวลาบินมาถูกไหม
เออ
แล้วเตียงเอาไว้ไหนดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้น
นอนในบ้านก่อนนะพี่
เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ วางสิครับ
ก่อน ไม่ผลเช่นนั้น คำว่ารักของเธอให้เธอมันรับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ
เหยียบเตียงเอาเราอีกอ่ะ ประตูผีไม่เข้า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อาหารวางไงเนี่ยโอ้ไม่ใช่
ต้องคาพี่
ไม่มี ไม่มีอาหารนะ คือค้าไม่ได้ไม่พอ
คาขนมปัง
หึ
ขนมปังครับนะ
หาย
ต้องใช้กี่อันนะ
ตัวอะไรวะ
ใช้ข้าว3 อัน
เออข้าวมีสองเองนะ
ครับหลังนี้ทำมีบ่อเลี้ยงปลาไว้ตกปลากินกันนะฮะโอเคนะฮะ
มันสแน็ค
พี่บอสมาช่วยดูหน่อยมีอาหารไหม
อาหารอะไรอ่ะ
ข้าวอะอะไรก็ได้
อาหารแมวพี่อาหา
มีมันฝรั่งอบอยู่10
รแมวอ่ะ
อันอ่ะ
เอาไม้หน่อย
โอ้โห
พี่หนูจะตายแล้ว
เอาไป 5ครับ
โอ้
เรือก็วิ่งผ่านไปแล้วครับเป็นลำที่4นะฮะ
เฮียขอบคุณค่ะ
เรือใช่เรือเครื่องบินเลย
อ้าวไหนวะ
ไม่รู้อะ อยู่ข้างหลังอ่ะเก็บไปแล้วนี่ไงถืออยู่เนี่ย
เก็บ เอาเหรอโอ้เมา
มึนละ
ไอ้ต้นไม้นี่คืออะไรพี่
ปวดหัว ไม่รู้เหมือนกัน
พี่กิ้งครับในการเราตัดต้นไม้พี่เราต้องขี่ลิซาดอนนะขึ้นไปตัดข้างบน
โอเคได้แล้ว
เฮ้ย
ชีวิตเราจะรอ
โอ้โหนี่คือเหว
โอ้ย
พี่ว่าช่วยไปบินจากข้างบนนะพี่บินไปตัดต้นไม้ แม่งรกหัวมาก
บินไม่ตัด มันตัดข้างล่างได้ไหมเหรอ
โอ้ย ข้างล่างได้พี่แต่แบบว่ามันจะข้างบนมันจะเป็นหน่อมันจะคาไง
เนื้อเน่ามาทำอะไรได้
อ๋อมันไม่ร่วงใช่ไหม
ใช่
จะเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาไว้อย่างอื่นไปตั้งเนาะ
เดี๋ยวนะ
อย่างน้อยโอเคฮะตอนนี้พวกเราก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะครับทุกคนเลยนะฮะ
อุ้ย
พี่กินแม่งลำบากสุดตัดต้นไม้
คน
อุ้ยเจอแอปบ้าครับ อาจจะสู้เหรอครับ
คิดสู้พี่น้องน้องคิดผิดแล้ว
มา มา มาอ้าว อะไรวะ
เฮ้ยทำห้องใต้ดินไหมพี่หนึ่งเอาว่าบ้านไม่ต้องสร้างอะไรมากทำห้องใต้ดินไว้เอาปะ
อันนี้ก็คืออะไรอ่ะพี่วอฟมันกลมๆอ่ะเหมือนไข่เลย
แป๊บหนึ่งนะสู้อยู่
โอเคนะ
โป๊กก็ให้
part นี้ไม่ได้จับโปเกมอนอีกแล้วโอ้ต้องรอตำนานนะเรารอโปเกมอนตำนานเกิดนะฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
นี่แหละคือจุดประสงค์ของพวกเรา
เนี่ยกลมๆเนี่ยเห็นปะ พี่เห็นเหมือน
กลมๆ
เออ
ไข่มุกเอนเดอร์
เก็บได้ไหม
อุ๊ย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 
เพื่อ
ไปกดโดน แล้วมันติดพิษอะไรก็ไม่รู้
น้อยฉันก็ได้รู้ใจ โอเคเราก็เริ่มทำลายต้นไม้
บอลหิมะ บอลหิมะ
มันมีด้วยเหรอบอลหิมะ
นี่
มีเอา shovel
นี่พี่วอฟ ถืออยู่
เอา shovel ขุดอ่ะ
นี่หนูถืออยู่
ไหน
นี่
แล้วมันทำอะไรได้
มันทำเป็นบล็อกหิมะ
ไม่รู้
มันทำอะไรได้อะ
ได้ครับ มันปาแล้วก็ทำเป็นบล็อกหิมะได้
อ๋อ อ้าว
อ๋อ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ปาไปแล้วไม่เห็น
นี่เราสร้างบ้านข้างๆโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ใช่พี่
อ๋อหายหมดแล้ว
การเคยมีเหตุผลเท่านั้น
ให้พี่ทำฟาร์มใช่ไหม
อืม
ครับพี่
ทำฟาร์มข้าวปลูกข้าว
คำว่า
บ้านใคร
ใช่ไหม
รัก
บ้านมันบ้านใครบ้านมันจะไม่น่าอยู่จุดนี้
นี่ข้าวเราต้องไปหามาจากไหนอะ
ตีหญ้า จะได้เมล็ดมา
อ๋อ
ซี
แสดง
พี่ ต้องไปตีหญ้า
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีเต็มเลย64 ต้น
เฮ้ยแอปพิคอร์ดสีแอปพิคอร์ดบูแอปพิคอร์ด
เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้
ต้นไอเนี่ยเหรอไอเนี่ยคือต้นแอปริคอตเหรอ โบทงเหมือนลังลังลัง
ครับพี่
อันนี้คือต้นแอปริคอตเนาะ
นี่ กลางน้ำดีไหมเนี่ย มีต้นเอพิคอร์ดอยู่ตรงนี้ด้วยเอาเลยฮะ เอาตรง พิคอร์ดสี ดำ
แอปพิคอร์ดอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง พี่ว่าอย่าเพิ่งวางนะ
ฮะ
เดี๋ยวเคลียร์ terrain บ้านให้เรียบร้อยก่อนพี่
ตกลงนี่บ้านแยกหรือบ้านรวมกันเนี่ย
เราจะแยกจะได้รวมกันเอาไงอะ
ไม่รู้แล้วแต่
เราเป็น family อะเป็นครอบครัวแล้วอยู่แยกด้วยครับ
แล้วก็อยู่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็อยู่ห้องแยกไหม
อ๋อห้องแยกโอเค
เฮ้ยถ้าอยู่คนละบ้านจะดูเท่นะแต่ว่าเป็นหมู่บ้านล้อมรอบพี่แล้วตรงกลางเป็นที่เก็บของอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อได้ได้ได้
อันนี้คือศูนย์ฮิวโปเกมอนอะไรประมาณเนี้ยดีป่ะ
งั้นอยู่ข้างนี้เลย
เออ แล้วทำสวนยังไงอะคะ
ก็ จะสอนพี่หนึ่งยังไงดีวะ
ยากแล้วคือทำปกติหรือว่ามันต้องมีอะไรพิเศษไหม
ก็ปกติพี่เป็นมีหน้าที่ปลูกสวนไปแล้วกันเดี๋ยวผมมีหน้าที่ขุดเหมืองกับพี่กิน พี่กินทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกนอกจากขุดสุนอกจากขุดเหมืองอะ
ทำบ้านอยู่ใจเย็น
เอาส่วนไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ผมว่าเคลียร์พื้นที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนไหมครับพี่
เอาเหรอ โอเค
แล้วค่อยสร้างบ้านกันดีกว่า
ไอ้นี่ กินอันนี้ต้นแอปริคอตเหรอ เนี่ย
ไม่รู้จัก
เนี่ย เห็นเราพูดกันมีดอกไม้อยู่ข้างบนด้วย
เอ้ยเราก็มีเหล็กนี่หว่า เออ
อย่างน้อยฉันก็เลยสุดไป บาบาบาบูบาบาดีบาบู เฮดาดีดาดาดีดาดีดาดา
อันนี้กินได้รับ
เต็มแล้วนี่
ตัดต้นไม้ใช่ไหมช่วยกินก็ได้นะ ช่วยกิน
โอ้ no
อ้าว
โอ้ my god
เต็มซะแล้ว
โอ้ สิบกันเนี่ย
มึนมึนฮะเกิดอาการมึน
มึนงงเวียนศีรษะใครจะเป็นลมท่าถูท่าถู อย่าหม่องตากล้วยทอง
ช่วย
กล้วยทอง
อ้าว
อาหำทอง
เออ
เฮ้ย ตอนนี้มีต้นไม้เยอะมากอ่ะ
เขามีแต่ อย่างน้อยฉันก็ได้
โอ้
ไป โอเคฮะตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมาแล้วก็ ปวดหัวนิดหน่อย
ปวดหัว ปวดหัว
ไอ้พี่เจียนสวัสดีจ้า
นี่ไงจับเลยพิเจียนอ่ะ
เราไหม
อ๋อนั่นไง
นี่ผมกำลังยกระดับบ้านนะพี่รู้อะ สวัสดีครับพี่เป้
หืมมีเหรอ
ดีพี่เป้ สวัสดีครับพี่เป้
อันนี้
อืม
สวัสดีนะพี่เป้
ตัด ตอนนี้ตัดต้นไม้อยู่นะ
ครับพี่ผมก็ตัดอยู่เนี่ยต้นไม้เยอะยิ่งดีเลยมันน่าจะใช้อะไรได้ด้วย
อืม
ต้นไม้ไม่ทำไปเดียวพี่
โอ้แหลกแหลก
คิดไม่ออก อยู่บ้านเราเหล็กเยอะพี่บ้านเราเหล็กน้อยใช่ไหมเหล็กเยอะ ตอนนี้นะครับเรากำลังทำการยกระดับบ้านนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับผม บ้านสูงน้อยไม่ดีนะเดี๋ยวบอกบ้านเตี้ยเป็นยังไงไม่รู้ บ้านเราสูงน้อย
ต้นไม้ ต้นไม้นี่ลอยอยู่กลางอากาศ
ก็ไม่ตัดต้นบนนะพี่ตัดต้นบนเดี๋ยวมันจะว่านั่นนะ เห็นไหม
ตัดอะไรนะ
ตัดให้หมดอ่ะอย่าให้เหลือไม้อ่ะมันจะได้ไม่เป็นไร มันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะพี่หนึ่ง
คือมันมีคนทำไว้แล้วไง
จะหิวตายแล้ว
แล้วแบบ
โอเคครับ part นี้เราก็สร้างบ้านเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะขอสร้างบ้านต่อแล้วกันครับบ๊ายบายฮะไม่อยากจะสร้างให้ดู มันจะปูคือว่ามันทุกคนเริ่มง่วงแล้วฮะเดี๋ยวผมสร้างกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายฮะอย่าลืมคือเราจะขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ครับ
อ่า
subscribe นะครับที่ผมขอเล่นต่อแล้วบ๊ายบายอี
บ๊ายบาย
ได้ค่ะ
จบแล้วพี่
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ